สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือมานีมานะนะคะ บทที่หนึ่งค่ะ
เริ่มมาเลย
บทที่หนึ่ง มออามา มา นออีนี มานีค่ะ อันนี้ก็มาเหมือนกันนะคะ มานี มออีมี มีตา กา กามีตา อามีตา บทที่สองแล้วนะคะ
หน้านู้นก่อนเนี่ย
ตามานา มา มาอีมี มี วะ ดี ตี ตา
หล่นเลย อ่ะ ตั้งดีๆ อ่ะทำไม
ตา ดีนาดี มา อามา นออีนี มานี มาตา
ใช่ใช่มาตาเหรอคะ อ่านดูดีๆ ดูดูดูก่อนอ่าน อามานีอะไรนะ
มานี มีตา
เออ
ตามีนา กา มออามา มานา ตา อาตา มออามา มานา ตา ตา มี นาดี อา มออามา มานา